สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆมาบำรุงต้นบอนสีนะคะ สูตรนี้นะใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็พืชผักที่เราปลูกกินเองด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะถึงฤดูหนาวแล้วนะคะเพื่อนหน้าหนาวเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เรามาบำรุงบอนสีนะคะทำให้รากนะคะลำต้นแล้วก็ใบค่ะ แข็งแรงนะคะเพื่อน สูตรนี้นะคะเพื่อนแตกกอแตกหนอออกมาไวมากๆเลยนะคะ อย่างกระถางนี้นะ จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ แทงหลอดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ กระถางนี้ค่ะ นี่ดูลำต้นนะคะอวบๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำสูตรนี้นะคะ เพื่อนรับรองใช้ได้ผลจริงๆค่ะ และสูตรนี้นะคะเพื่อนก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันรากเน่าโคนเน่าใบเหลืองได้ด้วยนะคะเพื่อน เอาละค่ะ ก่อนที่ไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยจ้า ไปค่ะเพื่อนเราไปรับชมวิธีทำและทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับนี้นะคะ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะในการบำรุงต้นบอนสีนะคะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ มีใบที่สวยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อรารากเน่าโคนเน่าใบเหลืองได้อีกด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะก็ใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็พืชผักสวนครัวที่เราปลูกกินเองได้อีกด้วยค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะในสูตรนี้เลยนุ้ยก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยนุ้ยใช้ประมาณ 5 ลิตรนะคะ ในตัวของน้ำซาวข้าวนี่นะคะ ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินมากมายเลยค่ะทำให้ต้นบอนสีของเรานะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยรวมถึงพืชผักนะคะเพื่อนแข็งแรงค่ะ มีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าในน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนถ้าเรามานำมารดต้นไม้นะคะ เป็นประจำทุกวันเลยเนี่ยก็ยังจะช่วยในเรื่องของการเร่งให้ต้นบอนสีนะคะ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงพืชผักนะคะเพื่อนแข็งแรงเจริญเติบโตงอกงามได้ดียิ่งขึ้นนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ และอย่างที่2นะคะเพื่อนนุ้ยก็จะใช้เป็นผงชูรสนะคะ ผงชูรสนี่นะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในตัวของผงชูรสนี่นะคะ ก็จะกระตุ้นในเรื่องของการสร้างรากค่ะทำให้แตกรากแตกกอแตกหน่อออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในตัวของผงชูรสนี่นะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ช่วยในเรื่องของการเร่งรากนะคะ และอย่างที่3นะคะ ป้องกันพวกเชื้อรานะคะเพื่อนรากเน่าโคนเน่านะคะเพื่อนนี่นุ้ยก็ใช้เป็นน้ำปูนใสนะคะ แก้เรื่องปัญหารากเน่าโคนเน่านะคะ ใบเหลืองค่ะ ให้กับต้นไม้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็พืชผักทุกชนิดเลยค่ะนุ้ยจะใช้ 3 อย่างนี้นะคะ ในการบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะ ไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงพืชผักของเราอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนเรามาดูอัตราในการผสมกันเลยนะคะ นุ้ยก็จะเริ่มจากการใช้ผงชูรสนะคะ ใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ นุ้ยจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะเพื่อน นี่นะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาเลยค่ะ ใส่ลงไปกับน้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณ 5 ลิตรนะคะเพื่อน จากนั้นนะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสนะคะ นุ้ยก็จะใช้ประมาณ 200 มล.นะคะ ให้เพื่อนๆกะเอานะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 200 มล.นะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็เทลงไปในน้ำซาวข้าวที่ผสมผงชูรสได้เลยค่ะ ในน้ำปูนใสนะคะเพื่อนนุ้ยจะบอกวิธีทำน้ำปูนใสนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยหาปูนแดงนะคะ ปูนที่เคี้ยวหมากนี่แหละค่ะเพื่อนประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาผสมกับน้ำนะคะ 1 ลิตรนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนทิ้งให้เขาตกตะกอนประมาณ 1 คืนนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำปูนใสออกมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่มีแค่นี้เองนะคะเพื่อนง่ายๆค่ะบำรุงนะคะ ต้นบอนสีของเราให้แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้นะคะ หน้าหนาวนะคะเพื่อนก็บำรุงต้นบอนสีให้มีความแข็งแรงนะคะ ให้ลำต้นและรากนะคะ แข็งแรงรวมถึงสีด้วยนะคะเพื่อนให้สีของเขานะคะ ดูสดใสนะคะเพื่อน สูตรนี้นะคะเพื่อนสามารถฉีดพ่นทางใบแล้วก็รดราดทางดินได้อีกด้วยนะคะ นี่ถ้าเป็นฉีดพ่นทางใบนะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นฟอกกี้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราไปรดราดทางดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบกันเลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนนี่ค่ะ นุ้ยก็จะใช้นี่นะคะรดราดไปเลยค่ะ นุ้ยจะใช้ประมาณ1แก้วนะคะเพื่อน เพื่อนๆสามารถเพิ่มลดปริมาณลงได้นะคะเพื่อน เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ แตกกอดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกระถางนี้ค่ะ แตกกอเร็วมาก เสร็จแล้วนุ้ยก็ได้ใช้ฟอกกี้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ฉีดพ่นทางใบเลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์อีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ดูลำต้นนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่เขาก็มีแทงหลอดขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งนะคะเพื่อน ใช้บำรุงเลยค่ะ นุ้ยก็ใช้บำรุงแบบนี้นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาฉีดพ่นทางใบเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเพื่อนสามารถป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้ดีนะคะเพื่อนลองไปทำกันดูนะคะ รดราดไปเลยค่ะ แต่ละแม่กุสุมานะคะเพื่อนนี่สีสันสดใสนะคะ แตกกอพุ่มสวยเลยนะคะเพื่อนมีแทง หน่อนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เขาเริ่มกลางใบแล้วนะคะ นุ้ยเห็นมีอยู่3ช่อนะคะ นี่มีอยู่3ใบนะคะเพื่อน นี่ค่ะ สีสันสดใสมากๆเลยนะคะเพื่อน ใช้บำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ กระถางเล็กนุ้ยจะใช้แค่ครึ่งแก้วนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ฉีดพ่นทางใบเลยค่ะ กล้วยไม้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นได้เลยนะคะ นี่ใช้บำรุงนะคะเพื่อนอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ส่วนพืชผักสวนครัวนะคะ นุ้ยก็จะใช้บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อนสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดพ่นทางใบเลยนะคะ ถ้าบำรุงเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อย่างต้นบอนสีของเรานะ นุ้ยจะใช้อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ แต่ถ้าบำรุงกับพืชผักสวนครัวนะคะ นุ้ยจะใช้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ผักงามมากๆเลยนะคะเพื่อน ผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ ส่วนผักชีนะคะเพื่อนที่ปลูกไว้นะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ฉีดให้ชุ่มๆเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนทำไม่ยากเลยนะคะ คลิปนี้นุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ